โอมเอิกเกริกเพชรเกาะเพชรพิชัยชันหนุมานผู้ชันชัยชิตมีฤทธิ์เห่าหานแสนขวัญจะถากก็บินหักแสนหอกซัดก็ยับเยินแสนขเนินปีกูก็บ่ต้องแสนตะบองตีกูก็บ่มิถูกแสนธนูยิงกูก็บ่มิเข้าตัวกูคือคงกระพันแสนดาบขวานฟันกูก็บ่มิเข็ดกูคือเพชรเด็กเพชรทรงแก่หอกเด็กหอกหล่อหอกขอเงินหอกขอทองหอกสำริดจิตทองแดงคงทั้งแสงฟ้าผ่าเพชรคงทั้งซ้ายเพชรคงทั้งขวาเพชรคงทั้งนั่งเพชรคงทั้งยืนเพชรคงทั้งหลับเพชรคงทั้งตื่นเพชรคงทั้งยืนสู้รบเพชรคงทั้งในน้ำเพชรคงทั้งบนบกเพชรคงอึดใจบังมิทาตัวกูคือหินผาศิลาแลงแข็งยิ่งกว่าเพชรอันกล้าอิติปิโสภควา กูคือพระฤาษีทั้งสี่ตนเธอจึงให้กูเล่าพระพุทธมนต์คงแก่เพชรเอิกเกริกไตรภพตลบมณฑลเธอจึงให้ชุบตัวกูประดุจหนึ่งหนุมานวายุบุตรทหารกล้าแห่งพระรามประยุทธ์ด้วยอินทรชิตประสิทธิด้วยสารพัดคงเจ้ากรุงลงกามหายักษาจะฆ่ากูก็บ่มิตายด้วยเดชะพระนารายณ์อวตารลงมาผลาญอสุราให้หมอดมุ้ยด้วยสอนแห่งพระผู้เป็นเจ้าตัวกูนี้คงกระพันคือหินศิลาแรงแข็งยิ่งกว่าเพชรกล้า โอมเอิกเกริกเพชรเกาะเพชรพิชัยชันหนุมานผู้ชันชัยชิตมีฤทธิ์เห่าหานแสนขวัญจะถากก็บินหักแสนหอกซัดก็ยับเยินแสนขเนินปีกูก็บ่ต้องแสนตะบองตี